และตอนนี้นะครับผมกำลังนั่งอยู่ตรงข้ามผู้ชนะขอบสนาม GG ประจำสัปดาห์ที่ 4 เดี๋ยวเราจะไปนั่งคุยกับเขากันว่าเขาเป็นใครมาจากไหน แล้วทำไมเขาถึงเลือกจัดทีมในสัปดาห์มหาวิปโยคพรีเมียร์ลีกสัปดาห์นี้เราไปคุยกับเขากันครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อันดับแรกพี่ชื่ออะไรอายุเท่าไหร่มาจากไหนยังไงครับนี่
ชื่อเป้ครับ
ครับ
วิสรุตฟองเขียวครับ อายุ35 ปีครับมาจากลำปางครับผม
ครับ พี่มาจากลำปางเลย
ครับ
เชียร์ทีมอะไรครับ
สเปอร์ครับพี่
สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เลือกนักเตะสเปอร์ไปกี่คนยังไงบ้าง
เลือกสองคนครับ ซอนฮึนมินกับแฮร์รี่เคนครับ
ถูกใจไหม
มากเลยครับ
ซึ่งเป็นคะแนนที่โอเค
ครับ
ถามหน่อยว่ารู้จักแอปขอบสนาม GG ได้ยังไงครับพี่
แอปนี่คือรู้จักจากในเพจอะครับ ตามเพจมา
คือครั้งแรกที่เรารู้จักมันอ่ะคือดูขอบสนามอยู่
ใช่ครับดูอยู่
ก็เห็นขอบสนาม GG แล้วพี่ได้ชวนเพื่อนเล่นบ้างปะ
ครับ ครับ ชวนเพื่อนเพื่อนที่มาด้วยกันก็เล่นด้วยกัน
ครับผมคิดยังไงตั้งเคนที่เจอกับแมนยูเป็นกัปตันทีมวันนั้นน่ะคิดบ้างไหมว่ามันจะเกิดสกอร์มหาวิปโยคแบบนั้นเกิดขึ้น
ก็ไม่คิดว่าจะขาดแต่ว่าคิดว่าเคนจะยิงได้ครับเพราะหลังแมนยูก็ไม่ค่อยดีครับ
นั่นคือกลยุทธ์ที่เราได้คิดไว้เลยว่ายังไงก็แล้วแต่พี่เคนน่าจะมีกฎประตูแมนยูได้เพราะกองหลังเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนอยู่
ครับ
คิดว่าใครอ่อนสุดแมนยู
ผมว่าตอนนี้ผมให้เป็นแฮร์รี่แม็กควายครับ
เฮ้ยเขาแพงที่สุดในโลก
มันเหมือนว่าจังหวะเขายังไม่ได้ตอนนี้
อ๋อยังไม่ได้นะเหมือนสูญเสียความมั่นใจไปจากอะไรก็ไม่รู้นะ
ใช่ ใช่ครับ
ถามจริงๆเลยนะพี่เล่นมากี่สัปดาห์ละ
สัปดาห์นี้สัปดาห์ที่3ครับ
ทุกครั้งที่จัดเคยจริงจังว่าหรือว่าขำๆตรงๆทุกครั้งเลยเหรอ
จริงจังครับ ครับตามเช็คนักเตะเจ็บแบนอะไรอย่างเงี้ยเลยครับ
อ๋อนี่คือจริงจังเราใส่สมาธิลงไปในเกมการแข่งขันคือไปเช็คนักเตะเจ็บด้วยไปตลอดเลย
ครับ
ได้ติดตามผลการแข่งขันสกอร์ตัวเองในสัปดาห์ล่าสุดบ้างไหม ว่าเฮ้ยเราคะแนนเราขึ้นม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 าแล้วเป็นที่หนึ่งรับ 100,000ติดตามตลอดดูบอลสดทุกแมตช์
ตาม ครับ ครับ
ถามจริงมันรู้สึกยังไงบ้างที่เราเห็นคะแนนเราขึ้นมาเรื่อยๆ
ก็มีหวังตอนแรกยังเห็นยังอยู่ล่างๆอยู่ครับก็เลยไล่ขึ้นมาก็หวังว่าจะได้
หวังว่าจะได้และตอนที่เราได้แล้วณเวลานั้นเราทำอะไรอยู่ที่ไหนยังไง
ตอนแรกเพิ่งตื่นนอนตอนเช้าครับกำ
อ๋อตื่นมาตอนเช้าอีกที
ลังจะไปทำงานเพื่อนมาบอกครับ
แล้ว เพื่อนเห็น
เพื่อนเห็นเพื่อนอีกคนที่เล่นด้วยกันเขาแท็กชื่อผมแล้วก็บอกว่ามึงได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยครับ
วินาทีนั้นเรารู้สึกยังไงบ้าง
งงอยู่ครับตอนแรก
ไอ้นึกว่าเพื่อนหลอกตัดต่อรูปหรือเปล่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วเราก็เลยเข้าไปเช็คด้วยตัวเอง
ใช่ครับ
ปรากฏว่าจริง
ใช่ครับชนะอีกคนหนึ่งแต้มเดียวครับ เฉือน
ทำไมเราถึงเลือกแจ็คกรีลิช
ชอบอยู่แล้วครับตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วครับชอบตามฟอร์มแจ็คกิลลิตอยู่แล้วครับอยากให้มาอยู่สเปอร์ด้วย
คิดว่าเขาจะมาทำอย่างนั้นกับลิเวอร์พูลได้ในสัปดาห์นี้เหรอคิดไว้ ล่วงหน้าไหม
คิดว่ายิงได้
หรือว่าจริงๆว่าใส่ชื่อไว้เฉยก่อน
คิดว่ายิงได้ครับ
คิดว่ายิงได้เลย
เพราะเช็คข่าวเหมือนว่าอาลีซงจะเจ็บ
อ๋อ
อาเดียนเป็นจุดอ่อน
เราตามตรงนี้อาเดียนเป็นจุดอ่อน
ครับ
อาริซองเจ็บปุ๊บเราเลยใส่ชื่อกรีลิชลงไปเลยโหพี่สุดยอดมากเลย
ครับ เพราะวิลล่าเขาขึ้นเกมทางกิลลิตอยู่คนเดียว
โอ้โหพี่มองลึกมาก สุดยอดวันนี้ได้บอกใครบ้างหรือยัง100,000ที่ได้มานี้ได้แบบบอกคุณพ่อคุณแม่
ยังเลยครับ
เงียบกริบเลยเหรอ
ครับกะเอาไปให้แม่คนเดียวเลย
นี่คือจะ โอ้โห กะยกแสนนี้ไปให้แม่คนเดียวเลยคิดว่าเงิน100,000
ครับ
บาทที่ได้จากขอบสนาม GG พี่จะ เอาไปทำอะไรพี่
อยากให้แม่เอาไปทำบ้านครับบ้านมันไม่ค่อยดีตอนนี้ครับบ้านจะพัง
คือพี่มีบ้านอยู่
ครับ
เป็นบ้านอยู่ที่ลำปางเลยกะว่าจะเอาเงินแสนเนี้ยไปรีโนเวทบ้านให้ดีขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับให้หมดเลยครับ
ครับผมพี่คิดอีกไหมว่าจะกลับมานั่งตรงนี้ได้อีก
ก็อยากครับแต่มันอยู่ที่บางทีอยู่ที่ดวงนะครับ
ครับผม อะไรทำให้เราได้แสนในสัปดาห์นี้ถ้าพี่จะตอบสักข้อหนึ่ง
เหมือนขยันเช็คนักเตะครับว่าเจ็บแบนหรืออะไรเงี้ยติดตามข่าวแล้วก็ถ้าคนไหนคิดว่าไม่ได้ลงก็คือไม่จัดลงครับแล้วก็จัดตัวที่ชอบ
ครับผมเอาที่ชอบไปด้วย
ครับผม ใช่ครับ
โอ้โหวันนี้ขอบคุณพี่มากๆเลย
ครับ
สุดท้ายนี้อยากให้พี่เชิญชวนชาวขอบสนามหรือแฟนๆฟุตบอลทั่วประเทศไทยที่ยังไม่รู้จักขอบสนาม GG ให้มาเล่นแบบพี่ได้แสนแบบพี่ในสไตล์ของพี่ครับผม
ครับก็ขออยากให้แฟนๆฟุตบอลมาเล่นด้วยกันนะครับเพราะว่าเกมนี้เล่นและได้จริงครับดูจริงได้จริงครับ
ครับผม
อย่างผมวันนี้ครับผม
ครับผมขอบคุณมากเลยนะครับพี่ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
และสัปดาห์หน้านะครับผมผู้ชนะจะเป็นใครผมหวังเหลือเกินว่าจะเป็นคุณที่ดูคลิปวิดีโอนี้อยู่อย่าลืมนะครับโหลดขอบสนาม GG วันนี้ 3 แพลตฟอร์ม iOS Android และเว็บไซต์ชื่อนี้ชื่อเดียวขอบสนาม GG แฟนตาซีที่มีเงินแจก 100,000 บาททุกสัปดาห์ครับ